สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อมจะพามาทานน้ำแตงโมปั่นนะคะ ร้านนี้แม่ค้าก็สวยน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็พูดเพราะด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะก็จะหั่นแตงโมออกมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ทำการปอกเปลือกออกแบบนี้นะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในโถปั่นได้เลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะสั่งเป็นเมนูน้ำแตงโมสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะก็จะเทน้ำสตรอเบอรี่ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ แดงฉ่ำน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำเชื่อมค่ะ ใส่ตามเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ตบท้ายด้วยผงแตงโมแบบนี้ค่ะโรยเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการปั่นได้เลยค่ะ แบบนี้เลย ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงข้ามร้านส้มตำติดลมในเขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะ นี่ค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็เทใส่แก้วได้เลย พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ นี่ค่ะน่าทานมากเลย ก็จะเป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าร้อนเลยนะคะ